สวัสดีค่ะ ช่องไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีคุณกอเพชรค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันอีกทีนะคะ ว่าคุณกอเพชรมีออเดอร์ให้สะพานบุญท่านไหน ในเดือน
มิถุนายน
มิถุนายนนะคะ เป็นรอบที่เท่าไหร่นะคะ
รอบที่ 4ครับ
โอเคค่ะ อันนี้สะพานบุญที่ไหนคะ
ตอนนี้ ได้รับการติดต่อมาจาก คุณมิวอยู่เยอรมันนะครับ
ค่ะ ให้ส่งไปที่
ไปที่หมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์ครับ
อันนี้ให้กับคนไข้ที่เป็นโครงการหรือว่าเป็นคนไข้ทั่วไปค่ะ
เป็น ชาวช้างครับ รู้จักคนในพื้นที่เยอะ เจอ คนชราเยอะแล้วก็เจอคน ที่ต้องการจะได้ใช้เยอะก็เลยฝากไป แจกในพื้นที่นะครับ
แล้วรอบนี้ไปกี่อันคะ
ไป2ที่ครับมีบุรีรัมย์แล้วก็ สุรินทร์เป็น
บุรีรัมย์กับสุรินทร์นะคะ
ครับเป็นที่ละ10 อันครับ
ที่ละ10 อันนะคะก็เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
คุณกอเพชรก็ไปส่งหน้าปากซอยกับมอไซค์นี่นะคะ ไป2ที่ อันนี้เป็นกล่องเล็กนะคะ กล่องเล็กกว่าทุกครั้งจะเป็นกล่องละ10 ชิ้นนะคะ งั้นก็ ไปกันค่ะ อันนี้ไปจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็จังหวัดสุรินทร์ค่ะ มี FC ที่เป็นสะพานบุญที่อยู่ต่างประเทศค่ะ เขาชมช่องคุณกอเพชรก็เลยสนใจติดต่อไปให้ทางคนแก่คนชราแล้วก็ ผู้ที่ต้องการใช้ไม้เท้าช่วยเดินแจกฟรีนี้นะคะ วันนี้ไป2 อันเราไปดูกันว่าคุณกอเพชรจะเอาไปแบบไหน
ตามมาเลย
โอ้ย มีน้องจิตอาสาช่วยยก
ครับผม โอเค
จะย้อนแสงหน่อยนะ
ขอบคุณครับ ครับ
เหมือนเดิมไปง่ายขึ้นหน่อยขับรถระวังด้วยนะ เอา ไปเลย บ๊ายบาย เหมือนเดิม ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe 1ไลค์1แชร์เท่ากับ1บุญนะคะสวัสดีค่ะ